สวัสดีครับเว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับวันนี้ก็พามา ทราบประวัติของ พระใหญ่ ปางประทับเรือขนานนะครับอยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นพระมงคลนิมิตนะครับอยู่ที่วัดธรรมนิมิต ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับวัดธรรมนิมิตเนี่ยอยู่เส้นทาง ชลบุรีไปพนัสนิคมนะครับอยู่ซ้ายมือ นะครับเราไปชมประวัติของ พระมงคลนิมิตนะครับพระใหญ่ที่สุดในตัวเมืองชลบุรีนะครับ ประมาณ สามห้าสามหก ปีที่แล้วนะฮะ ผมก็ได้มาทำงานที่ตัวเมืองชลบุรีนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยในหมู่วัยรุ่นของชลบุรีนะ สิงห์มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะฮะ ก็จะรวมตัวกลุ่มกันนั่งกินข้าวกันอะไรกันเนี่ยอยู่ในวงสนทนานะครับ ตัวผมเองก็อยู่พนัสนิคมก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับพนัสนิคมเนี่ยมาเล่าสู่ให้คนในตัวเมืองฟังนะครับว่าเป็นยังไง นะครับพนัสนิคมเนี่ยจะถูก จะถูกในเชิงชมฮะชมมากกว่า นะครับคล้ายๆว่าเอ่อคนเมืองชลนั่งรถเบนซ์ไปกู้เงินคนพนัส แล้วก็คนพนัส นั่งรถเมล์มาเก็บดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในยุคสมัยก่อนแบบล้อกันแซวกันสนุกสนานนะครับ ก็จะมีสำนวนคำว่าอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อซึ่งก็หมายถึงไม่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมากแม้จะอมพระองค์เล็กๆไว้ในปากก็ตามนะสำนวนนี้นะฮะ แต่ว่าในกลุ่มวัยรุ่นชลบุรียุคนั้นเนี่ย ผมได้ยินประจำเลย เขาจะใช้แซวเพื่อน เวลาเพื่อนคุยโตโอ้อวดหรือคุยโม้ มากๆอะไรเงี้ยเขาจะแซวว่าอมพระวัดธรรมนิมิตมาพูดก็ไม่เชื่อโอ้โหแบบตอกย้ำเลยฮะคำคำนี้ตอกย้ำเลยนะครับอมพระวัดธรรมนิมิต มาพูดก็ไม่เชื่อเนี่ยสำนวนเนี่ยนะฮะหมู่วัยรุ่นเมืองชลสามสิบกว่าปีที่แล้วต้องได้ยินนะผมได้ยินประจำเพราะว่าวัด ธรรมนิมิตเนี่ยเป็นพระองค์ใหญ่และเห็นชัดเจนนะหลุดจากเฉลิมไทยมุ่งหน้าสู่พนัสนิคมเนี่ยเราจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ เป็นที่เคารพสักการะของชาวชลบุรีนะฮะอยู่ในเขตตำบลบ้านสวนนะฮะ สมัยเด็กๆนะฮะ บ้านผมเนี่ยอยู่พนัสนิคม เวลาจะมาเที่ยวแถวบางแสนชลบุรีเนี่ย ขากลับ ขากลับเราจะมองทางซ้ายมือประจำนะไม่ต้องเป็นผมนะครับผมเชื่อว่าเด็กพนัสหรือเด็กแถวพานทองเนี่ย นั่งรถเมล์ผ่านจุดๆเนี้ยทุกคนจะต้องมองและยกมือไหว้ นะครับ นั่นก็คือ พระใหญ่ วัดธรรมนิมิตนะครับ ออกจากตัวเมืองชลบุรีมุ่งหน้ากลับพนัสนิคมเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเวลานั่งรถเมล์สายพนัสนิคมนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย จะไม่มีอาคารพาณิชย์บังอย่างนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นองค์พระที่ใหญ่ที่สุดและมองเห็นชัดเจนที่สุดในจังหวัดชลบุรีในยุคสมัยนั้นนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองพนัสนิคมเนี่ยเราได้รับพลังแห่งความโชคดีกลับบ้านนะครับ วันนี้เราไปชมประวัติของ พระพุทธรูปปางประทับเรือขนานนะครับอยู่ที่วัดธรรมนิมิตรนะครับไปชมกันเลยครับ พระพุทธรูปปางประทับเรือขนานวัดธรรมนิมิตร วัดธรรมนิมิตรเนี่ยตั้งอยู่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะครับเนื้อที่ของวัดเนี่ยโดยรวมก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบไร่นะครับ อยู่ห่างจากแยกเฉลิมไทยไปทางพนัสนิคมประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่ซ้ายมือ พระพุทธรูปเนี่ยประดิษฐานอยู่บริเวณเชิงเขาสุพรรณนะครับก็เป็นเขตวิปัสสนากรรมฐานของพระภิกษุสงฆ์ มีชื่อว่าพระมงคลนิมิตนะครับเป็นพระพุทธรูปปางประทับเรือขนานนะครับสูงสามสิบสี่เมตร องค์นี้เป็นองค์ที่บูรณะใหม่นะฮะตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ พระมงคลนิมิตองค์แรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยได้พังทลายลงนะครับ ทางวัดจึงทำการบูรณะเสร็จสิ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ โดยช่างผู้ออกแบบองค์ใหม่ก็คือศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ซึ่งออกแบบตามพุทธลักษณะของพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ปางประทับเรือขนานเนี่ยเป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่ง บนพระแท่น พระหัตถ์ทั้งสองข้างวางคว่ำ บนพระชานุหรือเข่านะครับบางแบบพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยคว่ำที่พระชานุ พระหัตถ์ขวา จับชายจีวร พระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัวนะครับ ประวัติของปางประทับเรือขนานเนี่ยก็คือครั้งหนึ่งได้เกิดภัยพิบัติสามประการขึ้นณนครเวสาลีแคว้นวัชชีนะครับก็ได้แก่ หนึ่ง ทุพพพิกะขะภัยก็คือเกิดข้าวยากหมากแพงนะครับฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาลประชาชนเนี่ยพากันอดอยากหิวโหยล้มตายนะครับ ภัยที่สองก็คืออมนุษยภัยก็เหล่าผู้ผีปีศาจทั้งหลายเนี่ยเข้ามาหลอกหลอนและเบียดเบียนชาวบ้านชาวเมืองนะครับ อันที่สามก็คืออหิวาตกภัยก็คือเกิดอหิวาโรคระบาดขึ้นนะครับชาวเมืองก็เจ็บป่วยล้มตายจำนวนมาก ในเวลานั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเสด็จมาจำพรรษาณพระเวฬุวันมหาวิหาร เจ้าลิจฉวีนามว่ามหาลิ เข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อทูลอาราธนาไปช่วยดับทุกข์ เมื่อเรือพระที่นั่งของพระพุทธองค์มาถึงท่าเรือนครเวสาลีเจ้าชายมหาลิจึงเชิญ เสด็จพระพุทธองค์ขึ้นจากเรือและถวายการต้อนรับอย่างมโหฬาร ก็เป็นที่มาของปางประทับเรือขนานนะครับ นะครับปางประทับเรือขนานเนี่ยจะคล้ายกับปางปาลิไลนะครับ ปางปาลิไลเนี่ยเป็นพระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถประทับนั่งบนก้อนศิลานะครับ พระบาททั้งสองเนี่ยวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำบนพระชานุหรือเข่า พระหัตถ์ขวาวางหงายบนพระชานุนะครับก็จะมีรูปช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำ และอีกด้านหนึ่งก็มีลิงถือรวงผึ้งถวายนะครับ ก็ คล้ายกันนะครับคล้ายกันสังเกตที่มีลิงกับช้างเนี่ยสังเกตง่ายก็คือปางปาลิไล นะครับ
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล property ดอท คอม